เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok Idle Adventure Plus นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกทีมแล้วกัน แล้วก็ สี่ ตัวละครที่เป็นเวที่สุดนะ patch นี้ อันนี้คือที่หมีลองคิดค้นดูนะ คือเนื่องจากว่าอาจจะต้องมีเปลี่ยนนิดนึงนะ แต่คือเพื่อนๆจะเล่น way เก่าที่หมีบอกก็ได้ มันได้หมดอะแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ คือถ้าเกิดเป็น save เก่าเนี่ย มันจะไม่ได้แจกโค้ดนะ โค้ดขายตั้ง ห้าพัน สองหมื่น ทองอะถ้าหมีจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งพอแจกโค้ดมาเนี่ย ก็จะมีในส่วนการเพิ่ม M Attack ให้กับเจ้านายนะ มันค่อนข้างเออบวกเยอะอะ อ่า แล้วก็ตัวโค้ดเนี่ย เราได้มาจากการผ่านด่านง่ายๆเลยนะครับ นี่เพื่อนๆกดคำว่าพัฒนา นี่โค้ดแจกจากตรงนี้ครับ ให้ผ่านด่านไกลที่สุดไม่เกี่ยวกับเติมเงินนะ ตอนแรกหมีก็งงอยู่ เฮ้ย มัน มันได้มาฟรีอ่ะ เออ เพราะนั้นเพื่อนๆก็ ตัวที่แบกตอนช่วงต้นเกมกับกลางเกมเนี่ยหมีบอกได้เลยก็คือ Wizard แน่นอนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ Crusader จะเริ่มแบกได้ก็คือต้อง หกสิบห้า ถ้า หกสิบ ยังไม่ยังไม่แรงนะ พอ หกสิบห้า แรงเลย ก็ต้องอัพ Resistance เอ่อ Resistance Soul ครับ เพราะว่ามันจะบวกค่า def ตอนนี้ไปถึง สองพันสามร้อย เลย แล้วก็บวก Attack ห้าพันสี่ร้อย ก็ smite มันคิดทั้งคู่ แต่ว่า Defense จะคิดเยอะกว่านะครับ อันนี้มีพูดแบบสรุปสรุปเลยนะ สมมติมี smite ตบแสนเดียว พอไม่มี Resistance ตบ ถ้าเกิดติดคีก็สี่แสนเลย ก็ทำให้เราผ่านด่านง่ายมาก ถ้าเพื่อนๆเอา smite วนมาเลขเลขสองเนี่ย ก่อนจบ turn เนี่ย ก่อนจบเวลาเวลาสู้กับบอสอะมันจะวนกลับมาตบ smite ได้สองที ก็คือถ้าเกิดติดคีสี่แสนสองดอกก็ผ่านทุกตัวอยู่แล้วอะรวมกับ Wizard ที่มี Soul Strike ตอนนี้ก็อยู่ที่สองแสนนะครับ เวท Soul Strike ก็ Napalm Beat แล้วก็ Soul Strike เลยแค่นั้นเองครับ แรงมาก อาจจะด้วยเพราะว่าเราได้โค้ดด้วยแหละ เออมีรู้สึกว่าภาคนี้มันเอาใจสายเวทนะ เอาใจสายเวทค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ต่อไปหลังจากที่เพื่อนๆ อันนี้ step นะ เริ่มมาก็ทำ Wizard ก่อน พอมันเริ่มมาเปลี่ยนคลาสสองได้แล้วเนี่ย ก็พอ Wizard มันแบบ เออมี skill ลงตัวแล้วอะ skill ที่ใช้ยิงก็แค่นี้เองหลักๆอะเนี่ย เออ Storm Gust แรงนะ สวยด้วยแต่ว่า ถ้าเกิดสมมติเราเจอบอสอะถ้าเรามีโอกาสยิงอะ Soul Strike จะแรงกว่ามันยิงเป้าเดียวไง Soul Strike มัน เอ โอ อี นะครับ เอาไปลงหอลงอะไรดี แต่บอสบางตัวต้องใช้ขัดด้วยนะ ต้องใช้ Storm Gust ขัดไม่งั้นมันไล่มันมันมันไล่ไม่หยุดเลยจนเราตายนะครับ หลังๆมันจะมีตัวกวนตีนอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลักๆเออช่วงต้นเกมกลางเกมก่อนจะอัพ Crusader หกสิบห้าก็นี่เลย Soul Strike กับ Napalm Beat ห้าสิบ อย่างอื่นก็อย่างอื่นมีอัพแค่เอาโบนัสเพื่อนๆเห็นไหม นี่อัพ Ice Wall level สิบได้ M Attack นะครับอะไรที่ได้ M Attack มีหยุดแค่นี้พอ เห็นไหมมันจะได้ยิงแรงๆนะครับแค่นั้นเองอ่าหลังจากที่ Crusader หกสิบห้าเสร็จแล้วก็เราก็มาอัพ status ตามนี้เลย Vit สัก แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ที่เหลือ Luck <coughs> เพราะว่าเราจำเป็นต้องให้มันติดคีเพราะมันติดคีมันแรงมากนะครับติดธรรมดาสองแสนเนี้ยติดคีก็สี่แสนเลยอ่ะบอสสองทีก็น่าสั่นนะครับ อ่ะต่อไปก็ตัว step ที่สองที่ควรลงก็ต้อง Crusader อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราควรจะเอา Smite ให้เลเวลสี่สิบเหตุผลเพราะว่าเห็นป่ะมันเพิ่มคีถึงเก้าสิบห้า เราต้องพยายามทำค่าคีให้ได้ประมาณ สี่ห้าร้อย มันจะได้ตบติดคีแทบทุกดอกครับ มันจะมีค่าคีเลสของบอสด้วยมันจะหักลบกันอย่างน้อยเราก็ต้องมีสักสามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะจะได้ติดเลยแบบชัวร์ๆนะครับ พอหกสิบห้าก็อย่าลืมอัพ Resistance เอ่อ Resistance Soul นะครับอัพสักยี่สิบเห็นไหมได้ Defense สองร้อยสิบหลักๆของ Crusader คือต้องเอาค่า P Defense กับค่าคีเป็นหลัก เพราะว่าคีได้ติดคีใช่ไหม Defense ก็ทำให้เราตัวเราถึกแล้วก็ค่า Smite มันคิดจาก P Defense เยอะถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้ หลังจากนี้ไปพอเปลี่ยน High Class สองเดี๋ยวมันจะมี skill เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Awake ป่าวะมีลืมมีลืมชื่อแล้วขอ Advance น่าจะ Advance อ่า skill Advance ก็คือ skill อัพขั้นครับของ skill ทุก skill เลยก็คืออัพไปถึงห้าสิบแล้วก็ค่อยเปลี่ยน Crusader เดี๋ยวพอหนังสือเล่มแรกที่ควรจะอัพคือ Smite อันนี้แบบไม่ต้องมานั่งถามหมีใช่ไหม ถ้าพออัพไปเสร็จมันยิ่งแรงครับ damage เพิ่มขึ้นถึงเท่าหนึ่งพอยิ่งก็ตบที ลองไปดูคลิปเอ่อเก่าของหมีก็ได้ Crusader ตบทีหกล้านนะครับ ตบทีคือบอสแบบปากโยกอ่ะเออประมาณนี้นะครับ อันนี้บอกล่วงหน้าไปเลยแล้วกันถ้าเกิดท่าที่จะอัพของ Crusader นะมี Smite นี่ปลุกใจเวลาปลุกใจเวลาอัพขั้นตอนห้าสิบไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ buff โจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากแล้วก็ Earthshaker Earthshaker อัพไป damage ขึ้นเยอะมันคิดจาก defense ด้วยแรงมากตอนอัพแต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้เอามา stun มากกว่าหลักๆก็แค่นี้เองครับ แล้วก็อัพท่านี้ด้วย อันนี้หมีพูดเผื่อไปแล้วกันแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำเวอร์ชันสามแล้วกันนะพอถึงตอนนั้นนะครับหลักๆก็หมีก็ลงหมีก็ใช้อยู่แค่นี้แหละผ่านทุกด่านสบายๆ อ่าต่อไปตัวละครที่สามหลังจากที่ Crusader แน่นแล้วหมีก็เลยแนะนำให้มาทำ Acolyte ต่อเพราะว่าต่อไปเดี๋ยวจะมีตัวสถานะเผาโอ้โหกวนประสาทเยอะ Aco จำเป็นต้องล้างครับ มันจะมี skill ล้างอีก skill หนึ่งเพราะนั้นแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะมี skill buff โจมตีดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วยังไงต่อไปถ้าเราทำ Wizard กับเอ่อ Paladin เริ่มแน่นแล้วเราก็มาทำพาต่อ อันนี้จะเป็น way ที่หมีเล่นนะครับเนี่ยหมีก็อัพเลย Acolyte ใช้อะไรบ้างหลักๆหมีใช้แค่นี้เอง ถึงด่านหมีหมีใช้อยู่แค่นี้วนอยู่แค่นี้จริงๆ แต่ว่าจะมีบางตัวที่มันต้องล้าง buff ครับ ก็อาจจะเอา Angel Blessing มาล้าง อ๋อวิธีล้าง buff อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ Marionette นะครับสำหรับคนไม่รู้เพราะเดี๋ยวหลังๆใช้เยอะคนคนที่เล่นมาจะรู้อยู่แล้วอะเออ เนี่ย Marionette ครับใส่ให้กับพระเวลาใช้ skill รักษาหรืออะไรมันจะมีโอกาสล้าง buff ให้ หลังๆมันจะแบบเป็นบอสยิงไฟสองรอบเลยแล้วเราติดเผาถ้าถ้าไม่แก้เลยก็คือตายอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากกวนประสาทนะครับ ต่อไป way ที่สี่ ตัวละครที่สี่ก็จะมีสองทางเลือกแล้วระหว่างไปปั้น Wizard ซึ่งเออไปปั้น Mage มันจะมีแจกมาเพื่อนๆก็สามารถเลือกไป เออไปเสกได้ ไม่ไม่ไม่แนะนำให้เล่นวิสองตัวนะ ต้องเป็นวิกับเสกมันจะ combo กันดีกว่า แล้วก็เสกกับวิเป็นตัวละครที่ผ่านหอดีที่สุดต้นๆของเกม เพราะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดเน้นหอก็ไปได้เลย พี วี อี ก็เก่ง แต่ damage เป้าเดียวไม่แรงเท่า Ranger แต่ว่าขออนุญาตพูดสักนิดนึงเพื่อนๆต้องเลือกเอานะ Ranger ตอน class หนึ่ง class สองกากครับมีพูดตรงๆเลยนะไม่โกรธกันนะอ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติเปลี่ยน high class ต้องผ่าน Surtr เพราะผ่าน Surtr เสร็จจะมีท่า No Limit มันยิงแรงคือแบบ Crusader ก็สู้ไม่ได้นะ คือถ้าเกิดเราพูดถึง พี วี อี ยิงบอสอะต้นๆของเกม เพื่อนๆไปเปิดดูคลิปของหมีที่หมีลงคลิปเก่าก็ได้ Ranger damage ดอกละหกล้านอะยิงสี่นัด บอสอะไรก็ตายหมดอะทั้งทวีป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องไปเลือก way ครับ Wizard จะมีเออเสกจะมี skill ซี ซี ที่ขัด stun เยอะมากเบเดโอโอ้โหเยอะมาก เอาเป็นมันลงหอผ่านง่ายอะคู่กับ Wizard นี่คือตัวตึงเลยนะครับ ประมาณนี้เลือกเอา เน้น พี วี อี ก็เออ Ranger ถ้าเกิดเน้นหอก็เสกแต่เสกมันก็เล่น พี วี อี ได้นะ แต่ damage มันไม่เท่า Ranger ตอนที่เปลี่ยนคลาสสองอะนะ เอ้ยคลาสสามดิ เออคลาสสามอืม วันนั้นเลือกเอาครับ เลือกเอา นี่หมีตัดสินใจไม่ได้ดูก่อน จริงๆก็อยากไปเล่นเสกเหมือนกัน คืออยากอยากอยากเล่นแบบแนวใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย คือหมีก็เล่น Ranger ไปแล้วไง คือรู้ว่ามันเก่งนะครับ ส่วนโจรเก่งจริงๆก็คือคลาสสามหลังจากจบ Surtr โจร Assassin Cross มันเก่งแบบ พี วี พี มากกว่า พี วี พี มันจะมีท่าปาทราย ปาทรายแบบไวที่สุดในเกม แล้วปาที stun ขัดทั้งปาร์ตี้อ่ะ เออ มันได้เปรียบมาก แต่ถ้าเป็นสายเติมเล่นได้ทุกทุกอาชีพเลยทุก way อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆครับเลือกเอา อ่ะนี่มีพูดจบอาชีพแล้วนะ การ์ดทองหาจากไหนเกมนี้มันจะแจกการ์ดม่วงเยอะมากครับ เพื่อนๆก็แค่กดรวมเนี่ยกดรวมกดผสมครับเนี่ยให้ดวงดีก็ออก วันหนึ่งหมีก็ได้เยอะนะ คือเกมมันก็ไม่ได้แบบแจกโหดร้ายซะทีเดียวนะ มันก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่เวลาหมีผสมเนี่ยต่อ ต่อหน้าทันกำนันนี่หมีไม่เคยได้ม่วงเลย <laughs> เกี่ยวไม่เอาดีกว่าวะ เดี๋ยวหมีค่อยว่างๆไปผสมเองดีกว่าครับ ได้เยอะกว่า โอ้โห มันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย ต้องยอมครับ อ่ะอันนี้หมีบอกสตุเอ่อ step ที่หมีเล่นแล้วนะ ก็ข้อดีของการเล่นตามหมีมีอะไรใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะสายประมาณงบประมาณสักพันสองพันสามพันก็จบแล้ว เล่นจบทุกคอนเทนต์ได้เลยสบายๆ ข้อดีของสายนี้ก็คือเราจะมี Wizard ก็แน่นอนว่าภาคนี้มันอวย Wizard นะ เพราะว่ามันแจก Ghost มาให้ มันทำให้ mage ยิงแรงโคตรเลยอะ Soul Strike ที่สองแสนอะแล้วเนื่องจากว่า Crusader เนี่ยตบทีก็สองแสนใช่ไหมติดคีทีสี่แสนเนี้ย แล้วมันวนได้สองรอบไง Soul Strike สองรอบ แล้วก็ Crusader ตบ Smite สองรอบ ก็เลยทำให้ damage ต่อรอบเนี่ยประมาณสี่แสน สองแสนรวมกันถูกไหมถ้า Crusader ตบก็ติดคีก็สี่แสนซึ่งจะทำให้เราผ่านบอสไปอีก ห้าสิบหกสิบ map สบายๆเลยครับ มันจะไปเริ่มยากจริงๆตอนหลังเซอร์เทอร์ หลังเซอร์เทอร์ยาก ก็คือผ่านด่านยาวง่ายแบบสบายๆเลย อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจเอาแล้วกัน ว่าอยากจะไปปั้นตัวไหน หรือว่าจะมาเล่นเวตามหมีก็ได้หมีก็จะแบบมีไกด์ลงดันแนะนำนะครับ ว่าเฮ้ยเราต้องแบบวาง skill ยังไงอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็วางตามได้เลยไงก็ผ่านประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนการ์ดนะครับ การ์ดหลักๆมีอะไรบ้างก็นี่เลยที่สุดก็คือ Stormy Knight นะครับ แต่ว่าจริงๆจะผสมเอาพวกศัตรูมาใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการ์ดเวทนะครับ นี่ Moonlight เลย Moonlight สามารถไปเลื่อนขั้นเป็นขั้นสองขั้นสามได้นะครับ พวกนี้มีได้จากการผสมหมดเลยครับ นี่แดคูล่าเพราะว่าเพราะว่า M Attack แล้วก็ได้คีย์ด้วยนะครับ M Attack คีอ่านี่ Fallen Bishop นะครับ พยายามเน้นเอ่อ M Attack ครับ แล้วก็คีซะหน่อย ต่อไปเป็นส่วน Crusader หาการ์ด Crusader Smite แรงไม่แรงอยู่ที่ Defense ครับ เพราะนั้นเน้น Defense แล้วก็ลองมาคือ Attack แล้วก็ เอช พี นะครับ ประมาณนี้ Orc Hero นี่จะเข้าธีมสุดเลยเพราะบวก Attack แล้วก็เอ่อ Defense ด้วยนะครับ แล้วก็ เอช พี ด้วยนะครับ การ์ดเด็กนี่น่าจะดีสุดแล้วมั้งเพราะว่าบวกคีแล้วก็คี damage แล้วก็ Attack ด้วยนะครับ แล้วก็ P damage bonus ด้วย อันนี้หมีใส่เพราะว่าการ์ดมันเหลือครับ อยากได้ค่าคีอยากได้ค่าคีเพราะว่า Crusader หมีต้องพยายามทำค่าคีได้สามร้อยบวกมันจะได้คีทุกดอกนะครับ การ์ดดีอีกใบหนึ่งที่ควรหาก็คือการ์ดหมูครับ เพราะว่าบวก Attack แล้วก็บวกคีด้วยนะครับ อันนี้ M Defense เนื่องจากหมีไม่มีอะไรใส่ก็ใส่ไปก่อน อย่างน้อยก็บวกการเวทไปนะครับ เน้น P Defense สำคัญสุดแล้ว Crusader ตบแรงไม่ตบแรง มีว่าการ์ดเข้าธีมอีกใบหนึ่งก็คือน้องแมวครับวิลโรสเห็นไหม Defense สองร้อยห้าสิบโคตรเยอะเลย Attack แล้วก็คีโอ้ตรงนี้โดยตรงกับ Crusader โดยตรงนะครับ พยายามหาใส่สามใบให้ได้แค่นี้ก็คีรัวๆแล้ว ถ้าเว้นถ้าถ้าถ้าเล่น way เดียวกันข้อดีมันก็คือว่าเราสามารถวาง skill ตามได้เลยได้เลยไงถูกไหมครับ มันก็จะง่ายแค่นั้นเอง แบบเพื่อนๆไม่ต้องคิดเยอะอะไรแบบเนี้ยนะเออ แต่ถ้าเกิดเราชอบสายไหนเอามาคนชอบนะอยากเล่น Knight ก็ไม่ได้ว่าอะไรลองดูได้ครับแต่มีจะบอกได้เลยว่าพระเอกของเกมนี้คือ Crusader บอกได้แค่นี้ มันโกงแบบ มันมันทำได้ทุกอย่างอะแทงนะแทงเกมก็ขาดไม่ได้ ทั้ง tank ทั้ง damage damage ก็แรงกว่าอาชีพอื่น heal ก็ได้ด้วยนะ มันขาดอย่างเดียวคือทุบนะมันทุบได้แม่งไม่ต้องเล่นแล้ว Crusader นะครับประมาณนี้อ่ะเกมนี้เปิดนานไหมใช่ไหมเอออันนี้มีลองไปถามทีมงานที่เขาติดต่อมานะ ก็เขาบอกว่ามันเปิดทั่วโลกมันไม่ได้แบบเปิดเป็นบริษัทเก่า บริษัทเก่ามันเปิดแค่เอเชียของของไทยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเอ่อที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันเป็นเปิดระดับโลกแล้วแบบทีมงานมันมีคุณภาพอ่ะ เอางี้ดีกว่า ตอนนี้เปิดขึ้นมาตอนนี้ไม่เคยมีปัญหาเลย ถ้าเกิดเป็นเอ่อเกมเกมเก่าที่เราเล่นกันโอ้โหปัญหาเยอะมากครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าเฮ้ยมันจะเปิดนานไหมก็มันไม่ใช่คนระบบมันมันไม่ใช่ทีมงานเดิมอ่ะเออทีมทีมงานนี้หมีดูแล้วดีอ่ะมันทำงานเป็นอ่ะคือเขาไม่ได้แบบ คือตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเลยครับ ประมาณนี้นะเอาถามว่าเฮ้ยเป็น idle ที่ดีสุดจริงหรือเปล่าก็ลองเล่นดูก่อนอย่าอย่าอย่าไม่ต้องเชื่อหมีก็ได้ลองเล่นดูก่อนหมีหมีอันนี้หมีพูดได้เลยว่าหมีก็เป็นช่องที่ทำทุกเกมอ่ะ idle หมีก็ทำทุกเกมอ่ะถูกปะถ้าในบรรดา idle หมีเล่นมายังไม่เคยมีเกมไหนสู้ Ragnarok Idle ได้เลยพูดตรงๆ คือแบบระบบประสาน skill ระบบอะไรอย่างเงี้ยมันทำมาดีอ่ะเปลี่ยนอาชีพมีคลาสนู่นคลาสนี่เล่นสนุกสำหรับหมีสนุกเออขนาดหมีเล่นตอนนั้นหมีเล่นไปตันหมดแล้วกลับมาเล่นหมีก็ยังว่ามันยังรู้สึกสนุกอยู่เลย ก็เผื่อใครอยากจะมาเล่นก็ลองมาเททีมเวเดียวกับหมีก็ได้ครับก็ไม่ต้องเติมเยอะมากก็หลักพันถึงห้าพันอ่ะจบแน่นอน ไม่จำเป็นต้องแบบไปใส่เยอะ ถ้าอาชีพอื่นใช่ไหมเติมเยอะ ถ้าถ้าถ้าพูดถึงแบบ เป็นสมัยก่อนอะ <laughs> ที่เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นเวแบบแอสสองเงี้ย มีเห็นแอสสองสุลต่านเล่นสามหมื่น up กว่าจะเก่งอะเออ เลือกเอาแล้วกันครับประมาณนี้นะเอาเผื่อใครมีคำถามอะไรสำหรับ Ragnarok Idle Adventure ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะอันนี้หมีก็แชร์การทำทีมเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าเพื่อนๆทำทำทีมตามหมีเนี่ยที่มีเรามีวิสาโซไซแรงใช่ไหมเรามี Crusader ที่ smite แรง มันก็ผ่านจบด่านสบายๆแล้วอะใช่ไหมครับ มันก็ไม่ค่อยติดอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วเจอกันนะครับ